ความระคายเคืองเล็กๆน้อยๆสามารถทำให้ลูกรู้สึกไม่สบายตัวได้ตลอดทั้งวันเสื้อผ้าที่ผลิตจากวัสดุสังเคราะห์หรือมีสารเคมีตกค้างอาจเป็นสาเหตุให้เกิดผื่นแพ้ระคายเคืองขอแนะนำเซตสินค้า ห้า ชิ้นที่ผลิตจากผ้าคอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดสารเคมีออกแบบมาเพื่อปกป้องผิวบอบบางของลูกน้อยทุกช่วงเวลา ชุดจัมพ์สูทของเราใส่สบายกระดุมแบบช่วยให้การเปลี่ยนผ้าอ้อมทำได้สะดวกเนื้อผ้าคอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นุ่มและระบายอากาศได้ดีช่วยให้ลูกน้อยรู้สึกเย็นสบายแม้ในวันที่อากาศร้อน ผ้ากันเปื้อนของเราไม่เพียงป้องกันเสื้อผ้าเปียกและเปื้อนแต่ยังซึมซับได้ดีและล้างทำความสะอาดง่ายช่วยให้ลูกน้อยค้นพบโลกของรสชาติได้อย่างสนุกสนานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความสกปรก หมวกคอตตอนของเราช่วยปกป้องศีรษะและใบหน้าน้อยๆจากแสงแดดและสภาพอากาศที่แปรปรวนนุ่มสบายกับหนังศีรษะบอบบางชุดบอดี้สูทของเราถูกออกแบบสำหรับการสวมใส่ในชีวิตประจำวันเนื้อผ้าคอตตอนยืดหยุ่นที่ไม่รัดแน่นเกินไปเอื้อต่อการเคลื่อนไหวของลูกน้อยตะเข็บที่แบนราบช่วยลดการเสียดสีกับผิวบอบบาง ผ้าห่อตัวของเรามอบความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเหมือนอยู่ในท้องแม่ช่วยให้ลูกน้อยรู้สึกมั่นคงและลดอาการสะดุ้งส่งเสริมการหลับที่มีคุณภาพและต่อเนื่อง ข้อควรระวัง ซักด้วยน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นเพื่อป้องกันการหดตัวของผ้า ใช้น้ำยาซักผ้าอ่อนโยนที่ไม่มีสารฟอกขาวหรือสารเคมีรุนแรง หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องอบผ้าที่อุณหภูมิสูง พับให้เรียบร้อยแทนการแขวนเพื่อรักษารูปทรงของผลิตภัณฑ์ ครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆอีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา